สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๊ก
สวัสดีครับแม่ปุ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กครับ
แม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ๊กค่ะ
แม่ปุ๊กฝันแม่นเนาะครับ FC เนาะโอ้ยงวดที่ผ่านมานี่ครับ5757ตัดเลนเนาะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เขาจังๆครับ FC นี่แหละครับเป็นผู้ที่ฝันดีมีเส้นอีกผู้หนึ่งครับก็ต้องบ่พลาดครับงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ครับแนวทางเด็ดๆครับคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าว
จ้ะก็ได้ฝันอีกแล้วฝันดีคือเก่า
ครับผม
ฝันว่าเขาไปในป่า
ครับผม
จักไปหาหยังก็บ่รู้แต่ว่ามีผู้หนึ่งว่าอั่นย่างเข้าไปอีกโลดว่าซั่น
ครับ
สิมีอั่นช้างใหญ่เอาโศกมาให้ว่าซั่น
ป๊าดโธ่สร้างใหญ่
ก็ตกใจเนาะสิมาแบบใดน้อว่าช้างใหญ่
ครับครับ
ก็ย่างไปก็มีคลองน้ำก็แบบบักใหญ่ทางหน้าเจ้าของก็ยืนอยู่
ครับ
ช้างโลดแล่นมาบาดนี้ช้างดำใหญ่
ครับผม
อ้าวมาแล้วว่าซั่นบ่ต้องหนีเขาว่าเพิ่นสิเอาโชคใหญ่มาให้ว่าซั่น
ครับ
ของแนมบ่เห็นคนขี่หลังช้างในแท้มีคนอยู่นั่นน่ะอยู่ทางหลังเพิ่น
โอ้ครับผมครับ
อันคนขี่ช้างบอกว่าบ่ต้องแล่นเด้อว่าซั่นเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั่นเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ว่าซั่น
ครับ อืม
ก็ฮ้วยไผสิกล้ายืนเนาะแต่ว่าก็ยืนอยู่หั้นล่ะ
ครับ ครับ
ก็บูหน้ามาเลยช้างที่แรกก็แล่นมาแบบไวเนาะบูหน้ามามาฮอดเจ้าของเพิ่นจอดบัดนี้
ครับ
จอดรถใส่งวงเดมาหามือบาดนี้เพิ่นก็จูบมือ
ครับ
ก็ยังว่าบ่เฮ็ดหยังว่าซั่นเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ว่าซั่นเพิ่นเอางวงมาจูบมือจั่งซี้ล่ะพอทีนี้เพิ่นก็ปล่อยขึ้นก็เป็นเงินเหรียญบาท
ครับ โอ้ครับผม
ด้านหนึ่งน่ะกาครุฑแต่ว่าพลิกอีกด้านหนึ่งน่ะเป็นช้างสามหัว
ป๊าดโธ่
ก็แนมเบิ่งช้างเอ้าเพิ่นมาให้โชคอีหลีตั่วนี่เพิ่นก็ยืนอยู่เดะช้างเพิ่นก็บ่ทันหนี
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอั่น <coughs> เบิ่งเอาเพิ่นว่าตัวเลขอยู่ในหั้นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ก็พลิกเบิ่งเหรียญทางกาครุฑนั่นมีเลขอั่น714
714ครับ
แม่นบาดนี้ก็พลิกเบิ่งอีกหม้องข้างอันช้างสามหัวนั่นมีเลขตัวบักใหญ่อยู่หั้น18ว่าซั่น
18ครับ
บาดนี้เพิ่นก็หว่านข้าวสารช้างนี่พูดพูดข้าวสารขึ้นเทิงนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเก็บเอาเด้อนั่นล่ะเพิ่นว่าของดีเพิ่นว่าเก็บไปรักษาพี่รักษาน้องเพิ่นว่า
อืม โอ้ครับครับครับ
รักษาไข้รักษาหนาวก็เก็บเอาข้าวสารงวกมาก็บ่เห็นช้างแล้วก็มาพิจารณาปีนเหรียญปีนอยู่หั้นก็เห็นคือเก่าเลขนั่น
ครับ อืมครับ
ก็ยังว่าสิโชคใหญ่บ่ตัดเล่นเอาเด้อ
โชคโชคใหญ่โชคใหญ่ครับผมบ่ได้แปลเอากับเหรียญกับช้างสามหัวในเหรียญเนาะครับเนาะ
บ่ฝันว่าช้างเอามาให้
ครับบ่ต้องแปลเลยเนาะครับเนาะ
บ่ต้องแปลเลยเที่ยวนี้ก็ได้
เพิ่นให้แล้ว ครับผม
18นี่เป็นข้างล่างบ่จัก
ครับ18ครับเป็นลางเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันสองโต
ครับ
ข้างกาครุฑนั่น714สามโตเลย
714เห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยจ้ะ
ครับ
ก็ให้ตัดเลนเอา17เห็นบ่เที่ยวก่อนว่าหั้นเฮาถ้าตัดก็ถูกแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผมแม่นๆๆ
ก็สิเอา7117 1441 7447เท่านั้นตั่วเนาะ
ครับ ครับแม่นครับคุณแม่ เป็นตัวเลข อย่างละหางครับบ่หลายหางเลยครับบ่ต้องแปลเนาะครับเนาะ
บ่ต้องแปลจ้ะ
ครับหรือ FC สิแปลก็ให้ FC แปลให้ครับผม
ก็แล้วแต่เพิ่นสร้างสามหัวเนาะ
ครับผมสร้างสามหัวกับเหรียญพญาครุฑนี่สิแปลเป็นตัวไหนล่ะครับแม่ปุ๊ก
ก็คิดว่าบ่ยากแปลเพราะว่าของเลขก็เห็นอยู่เพิ่นให้พีกเบิ่งเลขอยู่เนาะ
โอ้เอาๆๆตามนี่ล่ะครับ ครับผมได้ครับผมได้ครับ เนาะมีหยังอีกครับคุณแม่
บ่มีจ้ะก็ให้ตัดเลนเอาคือเก่าเพิ่นมาให้โชคบ่จักคงก็ฝันก็บ่เคยฝันเห็นช้างหั้นนะฝันเห็นแต่รัชกาลที่เก้าเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ผู้เทื่อก็ได้
แล้ว ช้างสามหัวนี่อยู่ในเหรียญบ่คะ
อยู่ในเหรียญ
อืม
ช้างโตเอามาให้นั่นหัวเดียวก็มีคนขับ
ไปสร้าง หัวเดียว
ค่ะ
สร้างดำใหญ่
แต่เพิ่นหั้นเอางวงมาให้ช้างดำใหญ่เดะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเอางวงมาเพิ่นแล่นมาเพิ่นเอางวงมาจุบใส่มือนี่นี่ล่ะของดีเพิ่นว่า
นั่นแหล้วนี่ล่ะ สิบ่แม่น53ซะบ่ล่ะนิ้วก็ห้านิ้ว <laughs> สร้างสามหัวก็อยู่ในหั้นสิเป็น 53ก็ได้เด้เนาะครับ
ฮอด จักเด้แต่ว่าหั้น
อืมเอาเพิ่มอีก
เติมให้แน่เนาะ
เพิ่นว่าของดีน่ะเพิ่นน่ะปีนเบิ่งเพิ่นว่าก็พลิกเบิ่งเลข
แหน่เติมเติมเติมนำแหน่จักหน่อย อืมครับผม ครับ
ก็บ่อยากแปลเนาะคงแปลบ่เป็นของเลขเพิ่นก็ให้อยู่หั้นน่ะ
ครับ ครับเพิ่นให้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ปุ๊กขอบคุณครับสวัสดีคร
สิโศกบ่จัก
ขอบคุ
ับ
ค่ะ
ณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
แม่ปุ๊กข
ะ
ค่
อบคุณค่
แม่ปุ๊กค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
เนาะเดี๋ยวทีมงานเบาแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ปุ๊กค่ะท่านผู้ชม714 714แล้วก็1818แล้วก็5353ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่ปุ๊กเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ